สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วันนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่คลิป Grow a Garden แต่มันมีเหตุฉุกเฉินค่ะทุกคนเหตุฉุกเฉิน นี่คือลูกสาวพี่ปานนะคะ ชื่อน้องดาเชตค่ะ เป็นเหตุฉุกเฉินในวันนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าน้องอ่ะเป็นสังกะตังอีกแล้วด้วยความที่เขาเป็นขนยาวนะคะ ทุกคนเขาเลยเป็นสังกะตังง่ายนะคะ ทุกคนก็จะเคยเห็นน้องจากคลิป 500,000 sub หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด เพราะว่านี่เป็นแบบว่าของฉลอง 500,000 sub ไงใช่ไหมคะน้องดาเชต น้องเป็นเมียนคูนนะคะ ทุกคนตัวจะใหญ่แล้วก็ปกติอ่ะเขาว่าสายพันธุ์เนี้ยจะไม่ได้ดุมากอะไรมากนะ แต่ น้องเอาแต่ใจมากทุกคนแล้วหวีขนไม่ได้เลย จับไม่ได้เลย แล้วเป็นสังกะตังเต็มเลยทุกคนเดี๋ยวฟังเอาให้ดู นี่เห็นปะที่ท้องของน้องอ่ะเห็นตรงนี้ปะที่มือฟังอยู่อ่ะคือมันเป็นสังกะตังหนักมากเว้ยพอยิ่งเลียยิ่งม้วนยิ่งม้วนยิ่งคือไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยไม่ได้เลยอ่ะมันหวีไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าน้องจะขู่ไม่พอใจละดีนี่เอาแต่ใจหนักมาก เราก็ต้องมาเตรียมของให้น้องกันก่อนนะคะ เราไม่ได้เอาอะไรไปเยอะนะ เราเอาไปแค่ตัวของรถเข็นนี้แกสิ่งที่ดาเช่ต้องมีนะคะทุกคนก็คือ นี่เลยค่ะ เป็นแผ่นรองปกติเราจะเห็นใช้ในสัตว์เลี้ยงทั่วไปอยู่แล้วนะ แต่ดาเช่อะมันต้องใช้เพราะว่าดาเช่เป็นโรคเมารถนะทุกคน น้องจะฟูมปากเวลาขึ้นรถทุกครั้งนะคะดังนั้นเราต้องกันเอาไว้ก่อน มีบางครั้งนี่ขี้แตกแล้วนะ อุบาทมาก เป็นเด็กผู้หญิงนะเนี่ย มาปูก่อน ตัวนี้ของพี่ปางก็ซักเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าต้องปูด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ ได้ ปูไปเลย มาแบบนี้เลยมันก็ต้องพกไปเผื่อสำรองด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าน้องอ่ะเผลอเดี๋ยวจะได้ขากลับจะได้เปลี่ยนได้ ขาไปขากลับไป <laughs> ขอไปจับคุณหญิงก่อน คือน้องค่อนข้างเป็นแมวที่รู้ดีนะทุกคน พอเขาเห็นตะกร้าออกมา เขาก็จะหันหลังหนีแบบนี้เลยนะ แต่เห็นป่ะว่าขวดมันแตกมากเลยอะอันนี้เกรดแมวประกวดนะเนี่ยตอนซื้อมานี่คือแบบ แมวประกวดเลยค่ะ ไปประกวดได้เลย ไอ้ หยุด ชอบปัดของเป็นที่สุด เอากลับมาเลย เอากลับมาเลย เรียบร้อย แมวแท้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ ไปที่ร้านกัน
นี่นะคะ คือสภาพของเด็กที่ขึ้นรถนะคะ ก็จะแอบมองนิดนึง แต่ส่วนใหญ่แล้ว จะติดประเด็นตรงน้ำลายค่ะ
ว้าวรอดเหรอ ห้ามโดดนะ ห้ามโดด นั่งนิ่งๆไว้ลูกรัก นัชเชษเอาเรื่องแล้วมันขี้ อยู่นิ่งๆก่อนนะนัชเชษโอ้ my god ตอนนี้นะคะพี่ปางก็เอาน้องดัดไปฝากไว้ที่ร้านเรียบร้อยค่ะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือน้องดัด ขี้แตก
โคตรเหม็นนะ
<laughs> นอกนั้นเขาแบบว่าห้องน้ำแบบว่า
ตลกมาก
หูรูดรั่วเล็กน้อยนะคะ
แล้วอยู่ในรถแล้วบอกว่าเฮ้ยเธอกลิ่นอะไรวะเธอบอกกลิ่นห้องเออเธอตดเหรอ
แล้วก็ เธอตดเหรอ เขาบอกฉันก็พูดว่าถ้าฉันตดฉันจะบอกว่าฉันตดนะ แล้วก็หันไปเห็นดัชเชตที่กำลังยืนเบรก <laughs> ใช่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
จริงเหรอ เบรกสดเหรอ เบรกสดเลยเหรอ
ใช่แล้วเราก็เลยต้องตามหาหนึ่งก็คือแผ่นปูรองเพิ่มนะคะเพราะว่าน่าจะไม่พอกับอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้ากันเปื้อนเด็ก เพราะว่าดัชเชตอ่ะเขาเป็นคนน้ำลายเยิ้มหนัก หนักเลยอะทุกคนแบบบอกบอกบอกอย่างเงี้ยเลยนะฉะนั้นเราต้องหาผ้ากันเปื้อนมาให้น้องนะคะเอามา คุมไว้หน่อย
นี่คือเธอให้เขาตัดทรงอะไร
โมฮอป
จริงปะเนี่ย
ให้ตัดทรงธรรมดาให้ตัดทรงสั้น1 เซน
ฮะ
ขนเหลือ1 เซนไง
ที่รัก หนึ่งนิ้วก็สั้นนะเว้ย
เออมันเป็นสังกะตัง
โอ้โห
สวยแน่นอนช่างเขามีให้ดูคือตัดเหมือน
อ๋อ คือหนึ่งเซนแม่งเกรียนอ่ะ
ก็คือตัดเหมือนสกอตติดกงข้างๆเลยเมื่อกี้ไปดูมา จัดไป
เขาไลฟ์ไปเนี่ย
ไลฟ์แหละร้านนี้เขาไลฟ์สดด้วยทุกคนเขาชื่อว่าร้านบ้านแมวเพชรคอนเนอร์เขามีไลฟ์สดด้วยพี่อ๋องก็เลยมาร้านนี้นะคะทุกคน
เราจะได้ดูไลฟ์สดปะ
เราอาจจะให้ได้เห็นดัชเช่ในไลฟ์สดนะเดี๋ยวพี่ปานจะต้อง แอบไปส่องละว่าจะเห็นไหมไปตอนนี้ขอไปหาของก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะติดตามอาการของน้องดัตด้วยการดูไลฟ์สดของเขานะคะทุกคนคือที่ร้านอ่ะเขามีเพจแล้วเขาก็ไลฟ์สดด้วยนะทุกคนดิ มีคนบอกว่าน้องจะพุ่งมาสวบไหมคะ อาจจะมีบ้างตอบให้ มีคนบอกว่าหันมาหน้าอย่างตึง อาจจะไม่ชอบ
ตึงอยู่แล้ว
ตึงมากนี่คือดัชเช่ที่กำลังโดนไถขนนะคะ1 เซนติเมตร บอกว่าที่ร้านอ่ะเขามีช่างเยอะมากนะคะทุกคนแล้วพี่ปาแอบไปดูมา แต่เช่นหน้าอย่างเงี้ย <laughs> หน้าอย่างมุ้ยอ่ะทุกคน แต่ตอนนี้ต้องรอเวลานะคะรอให้น้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะได้โทรมาหาเราเราค่อยไปรับน้องกันนะทุกคนไป นี่หันมาแล้ว <laughs> นี่หันมาแล้วหันมาแล้ว <laughs> เฮ้ยเขาพูดไหมอาจจะทรมานนิดนึงนะลูกแป๊บเดียวนี่แม่กดใจให้น่ารัก จะได้สะอาดสะอ้าน
A few moments later.
ถึงแล้วมารับน้องดัดกัน ไหนวะ
ง่วงง่วง
<laughs> น่ารักจังเลย <laughs> ลูกสาวมีพี่ ลูกสาวมีโบด้วย น้องดัด นะคะ อามีมารับแล้ว
น้องจะขี้กลัวหน่อยนะคะ
ค่ะน้องกัดไหมคะ
ไม่กัดค่ะ แต่ว่าน้องขี้กลัวเหมือนขี้ตกใจ
เขาขู่ไหม <laughs> มีบ้าง
มีบ้างค่ะ ที่หูเยอะนะคะ หูเป็นแผลด้วย
ค่ะ ชอบเกา
ค่ะลูก
ไปไปไป กลับบ้าน อาจากขึ้นบ้านขึ้นรถ <laughs> น่ารักอ่ะ หอมฉุยเลย ไป เสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็พาน้องดัดขึ้นรถแล้วอยู่ในรถแล้วค่ะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงกว่าเนาะในการอาบน้ำตัดขนทั้งหมดเลยนะคะ
แต่มันมีที่ให้รอไง
แต่มันโชคดีที่ว่าเราสามารถดูได้ว่าน้องทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่อย่างไรอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยเลิศอยู่ ราคา ดีมาก900คิดว่ามันจะแพงกว่านี้
ตอนนั้นตัดช็อกโก้ไปเท่าไหร่
ตัดช็อกโก้อะประมาณ
2-3 พันปะ
2,000 2,500 3,000 เลยอะ
เออ 3,000น่ะ
โอ้แต่นี่คือ900อาจจะไกลนิดนึงสำหรับบ้านเราแต่ว่าถือว่าโอเคมากเลยทุกคน ต่อไปอ่ะก็คือด่านที่ว่าน้องดัตอาจจะโดนบูลลี่ไหม เพราะว่าแมวที่บ้านอ่ะเวลาใครตัดขนกลับไปใหม่ๆอ่ะโดนบูลลี่ทุกตัว ตัวบูลลี่เลยช็อกโก้ตัวบูลลี่เลย แต่ว่าช็อกโก้
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว แมวพี่ไม่อยู่แล้วตัวหนึ่ง ไม่เป็นไร เราไปดูว่าตอนนี้ซีเคทจะกลายเป็นไอตัวขี้บูลลี่แทนไหมเดี๋ยวเรากลับไปดูกันค่ะว่าน้องนัทจะเข้ากับเพื่อนๆได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะทุกคนไปดูกัน ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็ <laughs> ว้ายน้องซี
รายต่อไป
น้องซีอ้าวอุ้ยไปไหนมานี่ก่อนเดี๋ยวเพิ่งอึ๊บ น้องซีนะคะจะเป็นแมวที่ว่านอนสอนง่ายที่สุดในบ้านนะทุกคนคิดว่าคราวหน้าถ้าเกิดอยากให้เป็นทรงกอซิลล่าตัวเนี้ยน่าจะเหมาะที่สุดสำหรับการทำทรงกอซิลล่าใช่ไหมครับ หนีเลยอะป้าเดี๋ยวเราไปตามหาน้องดัดกันค่ะคือกลับมาปุ๊บเราปล่อยน้องดัดออกไปเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาเป็นเวลานานนะกลัวว่าเขาจะหิวก็เลยปล่อยออกไปเดินก่อนแต่ ปัจจุบันคือหาไม่เจอละไม่มีคนจะไปมีคนจะไปแทน เฮ้ย อยู่เต็มบ้านเลย กำลังสงสัยดัด <laughs> น่ารักจังเลย เป็นยังไง ไหนดู มาดูก่อน จ้ามาดูก่อนนี่เอาผีเสื้อออกให้ละ เอาผ้าพันคอออกด้วยถึงบ้านแล้วไม่ใส่แล้วไปข้างนอกมาสวยๆก็ รอบนี้นะคะไม่มีใครบูลลี่น้องดัตนะทุกคนเพราะว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกับ โอเคหมด <laughs> จำหน้ากันได้อุ้ยไหลเยิ้มอีกแล้วเครียดหนักมากทุกคนคือน้องดัตอะแมวบ้านพี่ไม่ใช่แมวชอบประจนภัยแมวชอบอยู่นิ่งๆฉะนั้นแล้วการเผาไปข้างนอกอาจจะเป็นการทรมานจิตใจเล็กน้อย แต่ก็ต้องทำนะคะถ้าเกิดว่าไม่พาออกไปก็จะกลายเป็นสังกะตังค่ะ ปริน นี่มีผีเสื้อน้อยมาให้ด้วยนะลูกเอาไหม ถ้าติดได้ปรินอะ ได้ไหม อุ้ยน่ารัก ติดให้น้องปรินก็น่ารักก็ไม่ได้มีการขู่กันหรืออะไรนะคะแสดงว่าน่าจะชินกลิ่นชินตัวกันอยู่นะทุกคน